การหาจำนวนคนในแผนภูมิวงกลมทำอย่างไรมาดูกันนะครับ ข้อนี้นะครับเขาจะให้แผนภูมิวงกลมมานะครับ ก็ต้องมีจำนวนคนแล้วแต่พื้นที่นะพื้นที่กอไก่ขอไข่ขอควายงองูแล้วก็จอจานนะฮะบางทีอาจจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์บางทีอาจจะให้เป็นมุม บางทีอาจจะให้เป็นคนนะครับ ถ้าจะหาคนเนี่ยนะฮะเนี่ยต้องหาคือหาคนนะฮะมันจะต้องเทียบกับใครครับ เทียบกับจอจานแน่นะครับโอเค เราอยากรู้ว่าเขตงองูเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะฮะอันนี้คือเป้าหมายเรานะครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องจำได้อันดับหนึ่งนะครับก็คือนะครับในวงกลมเนี่ยมันมีทั้งหมดอะไรครับ360นะองศาใช่ไหมฮะ หรือเทียบกับอะไรครับเทียบกับ 100% นะฮะในวงกลม1วงนะฮะก็คือ360นะฮะเทียบกับ 100% ถ้าหารกันนะครับเช่น 1% นะถามว่า 1% เท่าไหร่นะฮะ 100% เท่านี้ถ้า 1% เท่าไหร่ก็เอาหาร100ไปก็จะกลายเป็น 3.6 องศา อันนี้น้องๆจำไปก่อนนะฮะจำไปใช้เลยนะครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์กอไก่นะฮะ มาดูกอไก่ครับพื้นที่กอไก่พื้นที่กอไก่เขาให้เป็น 26% นะเราเทียบเป็นอะไรครับเทียบเป็นองศาคือ 1% เท่านี้ถ้า 26% ก็เอา 3.6 มาคูณกับ 26 ครับ มันจะกลายเป็นองศาแน่ๆนะครับ26 ตั้งคูณกับ 3.6 อันนี้ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ6 3 6 นะครับ ทด 3 6 2 12 12 ก็เป็นอะไรฮะ15 นะครับโอเคมาประมาณนี้ ก็ 3 อะไรครับ3 6 18 ทด 1 นะครับ3 3 2เป็น6เป็น7นะฮะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็น6เป็น3 8 9 นะครับ ทศนิยม1ตำแหน่งก็เป็น 93 นะครับจุด6นะครับ โอเค 93.6 องศาแล้วนะครับอันแรกนะครับ มาดูขอไข่ครับพื้นที่ขอไข่ตรงนี้ พื้นที่ขอไข่มีแล้วครับ111นะฮะ111.6 องศานะครับเก็บไว้ก่อน มาดูพื้นที่คอควายครับเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม 22% นะครับน้องก็ทำให้เป็นอะไรฮะคูณ 3.6 เข้าไป นะมาทดเลขนะครับ เป็นตัวเลขเหมือนกันง่ายๆเลยครับเอา2คูณนะฮะทศนิยม1ตำแหน่งนะ2 6 12 2 3เป็น6เป็น7ก็เป็น72นะฮะตรงนี้ลงมานะครับอันนี้เหลือ8อันนี้เหลือ9อันนี้7นะครับทศนิยม1ตำแหน่งประมาณ 79.2 นะครับ ได้ 79.2 องศานะครับได้มาละคอควายนะครับ ต่อมางองูครับพื้นที่งองูอยู่นี่ หมอบองศามาแล้วสบายครับ54องศาโอเคนะฮะได้54มาแล้วนะครับ ต่อไปจอจานครับอุ้ยจอจาน มันบอกจำนวนคนมา จอจานมันบอกจำนวนคนมานะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันกี่องศาทำไงฮะ นะจอจานจะกี่องศา ก็คือทั้งหมดเนี่ย360 องศาใช่ไหม นะจะหาจอจานว่ากี่องศานะครับหา x แล้วกันหา x ก็ทั้งหมดเอา360ตั้ง ลบไข่ฮะลบกอไก่กอไก่คือ 93.6 นะลบขอไข่ 111.6 ลบคอควาย 79.2 แล้วก็ลบงองูครับ54นะครับ โอ้โหนะฮะนะอันนี้ ลองไปลบได้นะฮะลองไปลบได้ <laughs> นั้นจอจานนะครับจอจานก็จะประมาณ 21.6 องศาหนึ่ง 21.6 องศาฮะ ลองมาลบดูนะครับหรือจับทั้งหมดนี้บวกกันก็ได้ นะบวกกันแล้วก็มาลบกับ360 องศาก็ได้ครับ นะตอนนี้เราจะได้จอจานออกมาแล้วนะครับ จอจานนี่คือ 21.6 องศาเนี่ย ก็จะคิดเป็นอะไรครับคิดเป็นจำนวนคนนะครับก็คือ 43,458 คน นะฮะเขาถามหางองูใช่ไหมงองูมันกี่องศาล่ะ งองูมัน54องศาเดี๋ยวใช้วิธีเทียบบัญญัติยางเอา จอจานนี่ 21.6 องศาจะคิดเป็น 43,458 คน นะอันนี้คืององูนะงองู เราจะมาดูว่างองูเนี่ย54 องศาเนี่ยจะคิดเป็นกี่คนนะก็ขวาตั้งเนี่ยขวาขวาขวา ขวาตั้ง เอาข้างล่างมาคูณนะคูณ54แล้วก็หารใครครับหาร 21.6 ครับ เอา6หารดีกว่านะ6อะไร6 3 6 38 6 38เหลือ36 6 6 3 6 6 9 5 4เอา9หารเนาะ9อะไร9 1เป็น9 9อะไรฮะ9 4 3 6ก็เป็น 0.4 นะครับฉะนั้นมันจะได้ 43,458 เนี่ย หารเท่าไหร่ครับหาร 0.4 หาร 0.4 นะครับ ก็เหมือนกับว่าอันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็เหมือนกับคูณ10หาร10เนาะน้องคูณ10หาร10ไป นะก็ได้เป็น 4 3 4 5 8 0 หาร4ครับ ลองหารดูครับ4 1เป็น4นะครับนี่หารไม่ได้นะครับแต่0ไป4อะไรได้30 34นะฮะ4 8 3 2ทด2นะเป็น25นะฮะ4 6 24เศษ1นะเป็น18นะฮะ4อะไรได้18 4 4 4 16นะฮะ4 4 16 16เหลือเศษ2เป็น20 4 5 20นะฮะคำตอบก็คือ 108,645 คนครับ